สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันนะครับเนื่องจากว่ามีทางบ้านถามมาว่าเออพี่ครับในเรื่องของตัวยักษ์นะครับผมแล้วก็ตัวของมังกรเนี่ยมันมีตัวของเขาเรียกอะดันห้วงอเวจีมาเพื่อพี่สามนุเนี่ยมันจำจำเป็นไหมสามนุมืดสามนุน้ำยังจำเป็นหรือเปล่าเนี่ยคือต้องบอกตรงนี้ก่อนเพื่อนๆไอ้พวกเขาเรียกว่าบิชนะครับไอ้ไอ้บิชพวกเนี้ยนะครับผมอ่ะหรือไอ้พวกดัน normal ดัน hard นะครับมันจะเปลี่ยน phase ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็คือหกเดือนครั้งหนึ่งเปลี่ยน phase ไปแบบเนี้ยเรื่อยๆนั่นเองครับผมก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะมาแค่โกเลมแล้วก็มังกรนะครับผมต้องบอกก่อนเลยครับอันเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆของมันนะครับหกเดือนเปลี่ยนครั้งหกเดือนเปลี่ยนครั้งอะไรแบบนี้แล้วก็เทคนิคต่างๆก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าในกรณีที่เราปั้นตัวของสามนุน้ำมาแล้วหรือสามนุมืดมาแล้วเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหมต้องบอกณตรงนี้ก่อนนะว่ายังจำเป็นอยู่นะครับเพราะว่าตัวของอินุน้ำเองอ่ะมันสามารถที่จะเอามาไต่หอ normal ได้นะผมแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการลงอะไรต่างๆนะครับผมอินุน้ำอินุมืดเนี่ยยังสามารถไต่ได้นะครับผมแล้วก็เอามาลงอะไรต่างๆได้อย่างตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ในการลงตัวของโถงแสงใช่ไหมเนี่ยก็ยังใช้อยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ คือหลายคนก็จะแบบพี่พี่ผมต้องคิดทีมใหม่ไหมที่จริงต้องบอกก่อนนะทีมอ่ะเพื่อนๆรอดูไกด์ดีกว่าครับพยายามแบบ เวลาถ้ามันมีทีมมาแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆศึกษาไกด์ก่อนนะศึกษาไกด์ก่อนเพราะว่าถ้าในกรณีที่ไกด์แบบเหมือนให้ไกด์ไกด์มัน match กับเรานะผมเราจะได้ทำทีเดียวเพื่อนๆเราจะได้ทำทีเดียวใช่ไหมครับแต่บางคนคือแบบเฮ้ยพี่ผมแบบรีบทำอย่างเงี้ยมันก็จะมีการโยก rune แล้วก็เปลี่ยน rune บ่อยนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ผมแนะนำนะครับผมว่าอาสามนุมืดกับสามนุน้ำอ่ะยังไงผมก็เชียร์ในการทำอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะมันลงได้หลากหลายมากอินุน้ำก็สามารถลงในเรื่องของ Necropolis ได้อยู่นะครับลงหอได้ลง dungeon ต่างๆได้นะผมก็ยังคงเป็นเป็นทีมที่นิยมอยู่นั่นเองนะครับเพียงแค่ว่าตอนนี้เราทุกคนขยันไปฟาร์มบิชกันหรือพูดง่ายคือไปฟาร์มไอ้พวกมังกรเอ่อพวกหอ hard เออไปไปพวกกับโหมด hard โหมด normal กันจริงไหมครับผมประมาณนั้นละกันนะครับผมซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับผู้เล่นเริ่มต้นเนาะเป็นคำถามผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผมยัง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 เล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่นะครับผมทีเนี้ยเรื่องการเก็บ rune เรื่องการเทคนิค rune ต่างๆมันก็เหมือนเดิมเพื่อนๆก็เก็บ rune ฮึด rune การ์ดเหมือนเดิมนะครับผมทำ scope rune เหมือนเดิมนะครับผมประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมไปสักเท่าไหร่นะครับเพียงแค่ว่าเราทำทีมเพิ่มขึ้นนะครับเราทำทีมเพิ่มขึ้นจากพวกบิชนะครับผมไอ้พวกดันใหม่เข้ามานั่นเองนะผมแค่ทำทีมเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนั่นเองนะผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะทีมเดิมยังคงคอนเซปต์นะครับยังคงอยู่ทีมพิษทีมอะไรต่างๆยังคงอยู่นะครับผมทีม original ต่างๆยังคงอยู่หมดเลยนะผมประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมอ่าก็หวังว่าจะมาตอบคำถามนะครับเนื่องจากว่าผมโดนคำถามเยอะมากเกี่ยวกับเอ้ยพี่เนี่ยผม โอเคไหมเนี่ยคือปั้นอินุน้ำสามตัวอินุมืดสามตัวยังโอเคอยู่ไหมสองแอตตายังโอเคอยู่หรือเปล่าตอบมาตรงนี้อยู่เลยนะครับว่ายังไงก็คุ้มนะครับยังไงก็คุ้มค่ายังไงก็ยังไงก็แบบเหมือนคล้ายๆกับปั้นมาเถอะยังไงก็ได้ใช้นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมอันนี้คือเป็นคำถามเป็นคำตอบสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับผมอ่าไปแล้วบ๊ายบาย